ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะ ป้าเพชชี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชชี่ก็จะพามาลงครัวหรือว่าป้าเพชชี่มาสอนทำอาหารนั่นเองนะคะ ในเมนู นี่นะคะยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะคะ พอดีคนทางบ้านขอมานะคะ <laughs> ว่าอยากให้ป้าเพชชี่ยำวุ้นเส้นให้หน่อยนะคะยำวุ้นเส้นให้ดูหน่อยนะคะ ก็วันนี้ก็จะยำใส่หมูยอนะคะยำวุ้นเส้นเนี่ยจะใส่ได้หลายอย่างนะคะ ทั้งซีฟู้ดจะมียำวุ้นเส้นสูตรโบราณด้วยนะคะ เดี๋ยวอ่าป้าจะค่อยๆอัพลงเรื่อยๆนะคะ ก็นะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีชามชามสำหรับผสมของเรานะคะ ชามผสมนะคะ ก็นะคะ ป้าก็จะเอาน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ป้าเพชซี่ไม่ค่อยกินหวานมากนะคะ ป้าก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ ทีนี้นะคะก็ตามด้วยนะคะ น้ำปลาของเรานะคะกะกะเอานะคะ กินเค็มกินไม่เค็มนะคะ นี่นะคะ ก็บี้บี้นะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายนะคะ นี่นะคะ ค่ะ พอนั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นะคะ ตามด้วยนะคะ พริกกระเทียมนะคะ โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ป้าเพชซี่ไม่ก็ไม่ค่อยกล้า ใส่อ่านั่นมากนะคะ ถ้าทำเฉพาะป้านะ ป้าใส่เผ็ดจัดเลยล่ะค่ะ แต่นี่เดี๋ยวก็ยำให้คิด ยำให้ลุงคิด <laughs> โทษที ยำให้ลุงคิดที่หลังดีกว่า ป้าก็จะได้ใส่พริกเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะลุงคิดกินเผ็ดไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งนะคะ นี่ค่ะ ของป้าเยอะใส่มะนาวอีกนิด เอ้ยใส่น้ำปลานิดนึง ทีนี้ก็มะนาวนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ นี่ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องน้ำยำเรา ง่ายค่ะ หรือใครจะใส่น้ำกระเทียมดองก็ได้นะคะ แต่ป้าเพชซี่ไม่ใส่นะคะ สูตรนี้ไม่เอา <laughs> ใครจะใส่ป้ามีค่ะ น้ำกระเทียมดองแต่ แต่บางคนก็จะชอบใส่นะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ป้ายำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มีหอมใช่ไหมคะ หอมของป้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หอมเนี่ย หอมกับมะเขือเทศให้หั่นตามยาวนะคะ หั่นเข้าตามยาว เดี๋ยวป้าเพชซี่จะหั่นให้เป็นตัวอย่างนะคะ หั่นตามยาว เดี๋ยวป้าไปเอามีดมีดแป๊บนึง นี่นะคะ หั่นเข้าตามยาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างมะเขือเทศเราอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หั่นเข้าตามยาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หั่นเข้าแบบนี้เลย คือตามยาวเขาอะค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ในชาม นี่ของเราเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ของหัวใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ตามยาว นี่ นะ ตามยาวแบบนี้ นะคะ มากน้อยนะคะ แล้วแต่คุณทางบ้านนะคะ มะเขือเทศเดี๋ยวป้าใส่อีกดีกว่า นี่นะคะ ทีนี้เราก็เขาลงมา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คือวุ้นเส้นเนี่ยเราต้องลวกก่อนนะคะ หลังจากเราแช่น้ำแล้วเราต้องเอาเข้าไปลวกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่ยำ ตามด้วยนะคะ หมูสับนะคะ นี่นะ หอม <laughs> หอมเครื่อง นี่น่ากินมากนะคะ ก็ป้ามีหมูยอเนาะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอก็ต้อง นะคะ หมูยอลวกลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาหมูสับเนี่ยป้าก็ลวกแล้วนะคะ เราต้องลวกเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็นะคะ ตามด้วยนะคะ ต้นหอมของเราหั่นท่อนเรียบร้อย ขึ้นช่ายหั่นท่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มากน้อยแล้วแต่คุณทางบ้านนะคะ นี่ก็ คนเขาให้เข้ากันเลย ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ยำนี่ต้องแบบนะคะ ตามใจคนทางบ้านเลยนะคะ เอาที่เราชอบชอบนะคะ เอาที่เรามักๆเลยเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ทีนี้เราก็แค่ไปลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นของเรามาใส่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าขอชิมแป๊บหนึ่ง เรา เราเอาน้ำยำเราให้ได้ก่อนนะคะ อืม น่ากินมาก อืม อืม อร่อยละ โอเค ป้าพอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไปลวกเส้นมาใส่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันลวกเส้นแล้วก็เอามาใส่เครื่องของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ ป้าก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้นนี้ป้าแช่น้ำ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ลุงคิดก็นั่นไปด้วยเลย <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ลวกเขาสักพักนะคะ ลวกเขาพอให้นิ่มนะคะ นี่นะคะ เครื่องยำของป้า รอแค่วุ้นเส้นแค่นั้นก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาวุ้นเส้นใส่คลุกเคล้าปรุงรสให้ถูกใจเราก็ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ลวกอีกนิดนึงนะคะ ให้เขานิ่มหน่อยนะคะ เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เริ่มน่าจะได้ละ ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเพชรก็คิดว่าวุ้นเส้นได้แล้วล่ะนะคะ เช็คเขาละ นิ่มแล้วนะคะ นี้เราก็นะคะ นี่ค่ะ ตักเข้ามาใส่ชาม ผสมของเราเลยนะคะ อืม ดูนะคะ นี่ค่ะ เยอะนิดนึงนะคะ <laughs> นี่นะคะ อุ้ย โอ้ย มันก็จะนั่นยากนิดนึงนะคะ นี่ อุ้ย แก๊สก็จะโอเปิด <laughs> โอเค ค่ะ ก็โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ พอเรานั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยร้อน วุ้นเส้นนี้เราขอโทษทีค่ะ วุ้นเส้นนี้ทำไมเราถึงต้องมาลวกใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าก็จะทำให้ยำของเรานี่ค่ะ ร้อนอะไรน่ากินนั่นเองค่ะ โอเค มาตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันเลยนะคะ นี่แคทก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็นะคะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันเลย นี่นะคะ ปรุงรสตามใจเลยนะคะ ตามใจคนทางบ้านเลยว่าชอบแบบไหนหูยน่ากินมากเลยค่ะ ดูนะคะ น่ากินจริงๆค่ะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าเขาปรุงรสตามใจเรา ชอบแบบไหนเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มปรุงรสตามใจเลยเห็นไหมคะ นี้ก็นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ก็กินกับเพื่อนนะคะ ข้างนอก เดี๋ยวป้าเพชรซี่นี่ค่ะ เพื่อนลุงคิด <laughs> เพื่อนลุงคิดนะคะ ก็เพราะเขากินไม่เผ็ดค่ะ ลุงคิดกินไม่เผ็ด พอดีเพื่อนมาเยี่ยมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำวุ้นเส้นของเรา เหลือจานเล็กแล้วค่ะ เพราะว่า ลุงคิดกับเพื่อนก็กินอยู่ข้างนอก ด้านนอกนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ พอดีเพื่อนมาเยี่ยมนะคะ เพื่อนลุงคิด นะคะ ก็ทีนี้เราก็มาชิมกันนะคะ พอดีหลังจากแบ่งให้ลุงคิดกับเพื่อนแล้วป้าเพชชี่ก็มาใส่พริกเพิ่มนะคะ เพราะว่าอันนั้นป้าใส่พริกไม่ค่อยเยอะ มันไม่จี๊ด พวกยำนี่ต้องต้องต้องรสจัดนิดนึงนะคะ ก็มาเปิดมามามาเติมอะไรของเราให้ให้ถูกใจเรานะคะ ทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ชิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าก็ขออนุญาตก่อนนะคะ มากินด้วยกันค่ะนะคะ ก็ วุ้นเส้นนี้นะคะ <laughs> ต้องตัด เขานะคะ หลังจากแช่น้ำก่อนเอาไปลวกเห็นไหมคะ เขาจะกินง่ายนะคะ สมัยป้าเป็นสาวๆนะคะ แม่ป้าจะบอกว่า เวลาไปจีบกันกับหนุ่มแรกๆอ่ะ อย่าไปสั่งวุ้นเส้น มันกินลำบาก เพราะว่า อ่าจีบกันใหม่ๆหนุ่มสาวเนี่ยเขาจะเขินอายก่อนใช่ไหมคะ กินวุ้นเส้นเนี่ยแบบว่าหนุ่มก็อายสาวสาวก็อายหนุ่ม เพราะว่าไอ้คนทำน่ะแม่ครัวก็ลืมตัด เส้นมันก็ยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ วุ้นเส้นนะคะ ทีนี้พอพอสาวจะจับ จะตักขึ้นมามันก็แบบโอ้โหมันยาวมันยาวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาลืมตัดนะคะ ก็บอกอุ้ยไม่ค่อยหิวสาวก็บอกว่าไม่ค่อยหิวหนุ่มก็ ก็ก็ลองมั่ง ก็ยาวแบบพอตักขึ้นมามันยาวอ่ะแล้ววุ้นเส้นเวลามันยาวแล้วมันจะร่วงใช่ไหมคะแล้วแบบจีบกันใหม่ๆมันจะอายนะคะพอเวลามันจะมากินอย่างเงี้ยมันก็จะแบบดูมุมมามก็แบบคือจีบกันใหม่ๆนะคะก็กลัวอายอ่ะเนาะ คนโบราณอ่ะสมัยป้าเป็นวัยรุ่นแม่ก็เลยว่าออกไปกินข้าวอ่ะให้สั่งเป็นข้าวไข่เจียวข้าวอะไรธรรมดาอย่าไปสั่ง <laughs> แบบเส้นๆมันมันคือเขารู้ไงเขาผ่านมาก่อนนะคะตอนนี้ก็เข้าใจแล้วแต่เราก็ต้องนะคะเวลาเรามาทำกินเองเราก็ต้องตัดเขานะคะเพราะว่าถ้าวุ้นเส้นนี้ไม่ตัดเนี่ยเขาจะเป็นพืชอันเดียวกันเลยนะคะเขาจะยาวเป็นพืชเลยนะคะ แบบเขาเหมือนเป็น เป็นเส้นเดียวกันเลยนะคะลองดูได้เลยถ้าไม่ตัดนะคะ มาไปซี่ตัดเรียบร้อยแช่น้ำแล้วเราก็ตัดนะคะใช้มีดเอาตรงมามาวางตรงเขียงตัดหรือว่าเราจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ แต่อย่าตัดสั้นมากสั้นเกินเขาก็จะเละนะคะ มันไม่น่ากินนะคะ ตัดให้เขาแบบว่าสัก ท่อนสักประมาณคืบนี่ค่ะเนี่ยประมาณคืบเนี่ย จะสวย วุ้นเส้นเนาะต้องให้มีเป็นเส้นนิดนึงไม่มีเส้นเลยก็ ไม่น่ากินนะคะก็ประมาณนี้ป้าเพชซี่เนี่ยจะกินเห็นไหมคะจะกินง่ายนะคะ เพราะว่าคนอีสานเวลาเขากินก็จะใช้มือขยุม แล้วส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันก็จะไม่ยาวแต่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันมันจะขึ้นมาทั้งยวงเลยค่ะทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาเป็นเส้นเดียวกันไปหมดเลย ขนมจีนว่ายาวแล้วเจออ่าวุ้นเส้นเนี่ย ยาวมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขยุมกินแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างนี้ค่ะ ตักเขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาแตะตรงช้อนเรา ก็หมุนอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกินสปาเกตตี้ค่ะ มันก็แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคำ ทำให้เรากินง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กินแทนข้าวได้เลยนะคะเนี่ย เป็นเมนูลดหุ่นได้เลย แต่ก็อย่าไปใส่หมูสับเยอะ ถ้าลดหุ่นนะคะ เน้นผักเยอะๆ กับวุ้นเส้น อร่อย อืมมันมีลูกโดดด้วยนะคะ ป้าเพชรซี่เอาลูกโดดมาด้วย เสียงลุงคิดกับเพื่อนไม่รู้เข้ามาหรือเปล่า ป้าปิดประตูไปแล้ว คุยธุระกัน เลยทำเยอะ เพราะว่าเขานั่งกินกันด้วย
Mit der Combat School,
Ja,
Es muss einfach vom Stab
Genau.
Ja,
Genau.
wenn man ein bisschen vorne
Ja, was ist dann der der Genau.
Ja, Also Leo.
ทำให้อิ่มเหมือนกันนะคะ
Nein. Gut. Er vielleicht vielleicht
สุดอะกินยำวุ้นเส้นไหมลูก
Irgendwann hat es Haare ist. Merci, ja.
Come help you you full already?
No, I eat more. Um,
อ่า come here.
okay.
เพื่อนลุงคิดกลับไปแล้วค่ะลุงคิดจะมานั่งจอยด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวป้าขอ อยากให้ลุงคิดดูลุงคิดมาเป็น กำมังเลยค่ะ โอเค พี่ซี่ก็เอาน้ำปลาไปให้เขาด้วยเผื่อเขา ไม่รู้ว่าเพื่อนเขากินรสชาติไหนไงคะ อร่อยไหมลุง
อร่อย
อร่อย
Really good.
<laughs> Very good.
Water.
No.
You want?
No, I'm okay. Thank you. อุ้ย เห็นลุงไหมเนี่ย
Hallo.
ฮัลโหลลุงคิด ไม่ค่อยเห็นลุง ป้าไปปรับขา
เพื่อนชอบมาก
เฮ้ยเพื่อนชอบเหรอ
อืม
เพื่อนลุงคิดบอกว่า ชอบมากอร่อย ให้ไปเกือบดูค่ะเกือบเต็มกระมังอะค่ะคิดดู อันนี้ป้าไปลวกนั่นต่างหากเหรอฮะ โอเคไหม
อืม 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 Mm.
โอเค
Mm.
มาปิดซอส อร่อย
Mm-hmm.
เขาเที่ยงกันนะคะ กินกันเยอะหมดเยอะนะคะเนี่ยเพื่อนลุงคิดลุงคิดเขาไม่ค่อยกินเขาก็คุยธุระเนาะแต่เพื่อนเขาก็กินกินหมดไปทั้งก็แบ่งมาใส่จานนะคะสามสี่จาน อิ่มละกลับบ้านไปละ ลุงคิดไม่ต้องกินต่อ
Put green chilies.
หืม ที่ดี
Green.
เนี่ยกิน and red together
Mm. Spicy.
นะ ขนาดป้าเพชซี่ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะเผ็ดอันนี้ป้าเอามาปรุงใหม่อีก วันนี้เนมนะเซเว่น
Sven.
What?
Same Swenson.
เซเว่นอ๋อเซเว่น
So, but only Sven.
เซเว่น
Mm-hmm.
เซเว่นเส้นเซเว่นอ๋อ
Sven.
หมูยออร่อย
Mm-hmm. You said best หมูยอ ever.
เออ
Yeah.
หมูยอ
I say
หมูยอที่ป้าใช้นี่เป็นหมูยอในใบตองนะคะ
หมูยอมาจากอีสาน
มาจากอุบล อีสานซิตี้ ทำข้าวต้มก็อร่อยนะคะหมูยอเนี้ย อร่อยเนาะ
Really.
ผมชอบ
Mm-hmm. It's really good.
เพื่อนลุงคิดชมว่า
Really good.
very good
Mm-hmm.
โอ้ย นึกว่าลุงคิดจะกิน แหม โชว์ออฟ ค่ะ ป้าเพชซี่นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องจากนะคะ คนทางบ้านนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ที่แนะนำมาอยากให้ป้าทำเมนูอะไรก็แนะนำมานะคะ ป้าก็จะทยอย ทำให้บางทีอาจจะคิวยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีหลายเมนูบางคนทางบ้านบางท่านขอมานะคะ ก็คลิปนี้นะคะป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะคะ เดี๋ยวใส่กุ้งใส่แล้วก็จะตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ มาชิมให้ดูแล้วนะคะ ทั้งลุงคิดแล้วก็เพื่อนลุงคิดตอนนี้กลับบ้านไปแล้วค่ะ ก็มาทำให้ดูแล้วก็ คลิปนี้ป้าเพชซี่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพชซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดรูปกระดิ่ง ปิ๊ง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 ไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพชซี่มีสาระดีๆ มีความรู้ใหม่ๆ มีสูตรอาหารทำให้เป็นยาหรือป้าเพชซี่มาสอนทำอาหารแบบนี้ ก็จะเอาวิดีโอคลิปลงเรื่อยๆ คือจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้าเพชซี่นั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชซี่ลุงคิดแล้วก็เพื่อนลุงคิดกลับบ้านไปแล้วนะคะ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ See you.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye YouTube.
บ๊ายบายค่ะ
Eat more.